ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ไม่น่าหยิบมาเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ได้เกิดขึ้นกับคุณบอยเอง และเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าพุทธ โดยคุณบอยเล่าว่า ย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่ผมอยู่ม หนึ่ง โรงเรียนผมเป็นโรงเรียนวัดครับ สมัยนั้นร้านเกมอะไรก็ไม่ค่อยจะมี เด็กๆก็จะเล่นกันอยู่แถวโรงเรียน ผมก็ชอบเตะฟุตบอลครับ และสนามฟุตบอลของโรงเรียนก็จะอยู่ติดกับเมรุของวัดเลย แต่ด้วยความคุ้นชินก็เลยไม่ได้กลัวอะไร มีอยู่ครั้งหนึ่ง เป็นช่วงหน้าหนาวครับ ผมกับเพื่อนๆ หลังจากเตะบอลกันเสร็จแล้ว ก็เล่นซ่อนหากันต่อ พอโอน้อยออกกันเรียบร้อยแล้วสรุปว่าผมเป็นคนซ่อนครับ ผมก็วิ่งไปหาที่ซ่อน และไอ้พุทธเพื่อนผม ก็วิ่งตามผมมาจะไปซ่อนกับผมด้วย ผม ก็รีบวิ่งหนี ข้ามรั้วสุสานเข้าไปในวัด ไปซ่อนในเมรุเผาศพเลยครับ ขณะที่ผมกำลังจะปิดประตู ไอ้พุทธมันก็วิ่งตามมา แล้วก็ขอเข้ามาแอบด้วย ผมก็เลยให้มันเข้ามา แล้วก็ปิดประตูเมรุ ความรู้สึกในตอนนั้น คือมันยังอุ่นๆอยู่เลยครับ ในระหว่างที่ซ่อนอยู่ผ่านไปสักประมาณห้านาที ผมก็รู้สึกแปลกๆบอกไม่ถูกครับ มันเหมือนกับว่าข้างในนี้ ไม่ได้มีเพียงผมกับไอ้พุทธแค่สองคนซะแล้ว เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเสียวสันหลังวูบ ผมหันไปมองไอ้พุทธ ผมเห็นมันกำลังเอามือไปคุ้ยเขี่ยพื้น คุ้ยเขี่ยขี้เถ้าขี้ผง เหมือนกับว่ามันหาอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันก็ไปคุ้ยเจอ ลูกกลมๆเงาๆคืออะไรก็ไม่รู้ในตอนนั้น เออมันเห็นว่ามันแปลกดีมันก็เลยเก็บใส่กระเป๋าไป จากนั้นผมก็เริ่มรู้สึกอึดอัด เหมือนกับว่ามีคนนั่งเบียดอยู่ และได้ยินเสียงร้อง <laughs> มันเป็นเสียงแหบๆมาจากด้านหลัง เหมือนมีคนมาพูดข้างๆหู เท่านั้นแหละครับ ทั้งผมและไอ้พุทธเปิดประตูรีบวิ่งหนีกันออกมา ตัวก็เลอะเถ้าถ่านเต็มไปหมดเลยครับ พอออกมาได้ เพื่อนๆก็ไม่อยู่กันแล้ว สงสัยว่าคงจะหาพวกผมไม่เจอ ก็เลยเลิกเล่นกันไปหมดแล้วแล้วก็กลับบ้าน วันนั้นไอ้พุทธก็ตามมานอนที่บ้านผม คือปกติแล้วไอ้พุทธจะชอบมานอนที่บ้านผมอยู่บ่อยๆ คืนนั้นไอ้พุทธมันดูแปลกๆครับ แทบจะไม่ได้นอนเลย มันนั่งกอดเข่าแล้วมองดูผมอยู่ทั้งคืน มันไม่พูดไม่จา พอเช้ามาแม่ไอ้พุทธก็มารับกลับบ้านไป ผ่านไปวันสองวัน ผมก็ไม่ได้เจอไอ้พุทธมาเลย จนถึงวันไปโรงเรียน แม่ไอ้พุทธก็มาส่งที่โรงเรียน ผมก็สังเกตว่า มันไม่พูดไม่จา ตาลอยๆ เวลาเดินเข้าโรงเรียน มือมันก็จะคอยละรั้วกำแพง คือที่รั้วจะปลูกพืชผักสวนครัวอยู่ ผมเห็นมันหยิบพริก หยิบแตงได้ มันก็หยิบใส่เข้าปากหมด แล้วก็เคี้ยวหน้าตาเฉย ไม่รู้สึกอะไรเลย ตอนเรียน มันก็ไม่พูดไม่จากับใคร มองหน้าเหมือนเป็นคนที่ไม่รู้จักกัน ตอนเย็นชวนให้เตะบอล มันก็ไม่ไป ซึ่งดูผิดปกติมากๆ ทั้งๆที่ปกติแล้วไอ้พุทธนั้นจะเป็นคนที่เฮฮาที่สุดในห้องก็ว่าได้ ผมก็คิดแค่ว่า มันคงจะมีปัญหาเกี่ยวกับที่บ้าน จนเช้าวันรุ่งขึ้น ผมมาโรงเรียน ก็มีลุงเจ้าของร้านขายของแถวนั้นที่สนิทกันมาถามผมว่า เออเมื่อคืนนี้เจ้าพุทธมันไปค้างที่บ้านเองหรือเปล่าวะ ผมก็ตอบว่าเออไม่ได้มาครับ ลุงแกก็เลยเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อคืนนี้ก็ประมาณสักสี่ห้าทุ่มเห็นจะได้ ก็เห็นเจ้าพุทธมันมาเดินอยู่แถวแถวโรงเรียน เห็นมันเดินไปแล้วก็มันรำไปด้วยนะไม่รู้เป็นอะไรวะ ซึ่งในสมัยก่อนตอนสี่ห้าทุ่มในสมัยนั้น คือว่ามันดึกมากๆครับ ผมจึงตัดสินใจเล่าให้คุณครูประจำชั้นฟัง ทุกคนก็เริ่มสังเกตอาการของไอ้พุทธ บ้างก็บอกว่า ไอ้พุทธมันแปลกไปมากจริงๆ ชอบออกจากบ้านตอนดึกๆแล้วก็มีพฤติกรรมรุนแรงขึ้น บ้างก็เห็นว่ามีคนแก่ กำลังจูงไอ้พุทธเดินอยู่แถวโรงเรียน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นญาติหรือว่าเป็นใครกัน จนมีอยู่วันหนึ่ง ไอ้พุทธมันไม่ได้ไปโรงเรียน พอช่วงเย็น แม่ของไอ้พุทธก็มาหาผมที่บ้าน ร้องไห้มาเลย แม่บอกว่า ไอ้พุทธออกจากบ้านไปไหนก็ไม่รู้มันหายไปวันหนึ่งแล้ว แล้วก่อนที่มันจะออกจากบ้านมามันก็ฆ่าแมวที่บ้านตายหมดเลย โดยมันจับแมวแขวนคอกับราวตากผ้า พออีกวันหนึ่ง ขณะที่ผมเตะบอลกับเพื่อนๆอยู่ที่สนามฟุตบอล อยู่ๆไอ้พุทธก็เดินผ่านมา ตัวสกปรกมอมแมม ผมก็รีบวิ่งเข้าไปถามมันว่าแม่มันตามหาแล้วทำไมถึงไม่กลับบ้าน ไอ้พุทธก็ตอบมาว่า บ้านกูไม่ได้อยู่ที่นั่น บ้านกูอยู่ที่นี่ แล้วมันก็เดินเข้าวัดไป และเข้าไปนอนในเมรุ ผมกับเพื่อนๆก็รีบช่วยกันลากตัวมันออกมา จะพาไปหาพระ แต่มันกลับสะบัดมือแล้ววิ่งหนีไปอย่างเร็ว ไม่มีใครตามมันทันเลย สุดท้ายผมก็กลับบ้านไป คืนนั้น ผมนอนอยู่ที่บ้าน อยู่ๆไอ้พุทธก็มาหาผมที่บ้าน ผมก็เลยให้มันเข้ามาในบ้าน แล้วก็จัดแจงหาข้าวปลาให้มันกิน แล้วมันก็นอนกับผมด้วย คืนนั้น ผมนอนหันหลังให้ไอ้พุทธ อยู่ๆก็ต้องตื่น เพราะว่าได้ยินเสียงคนเดินอยู่ในห้อง ลงเท้าหนักมากๆเสียงดึงตึงตึงตึง ผมรีบหันมามอง แต่ก็ไม่เห็นมีใคร ส่วนไอ้พุทธก็นอนหลับอยู่ข้างๆในตอนนั้น ผมก็รู้สึกไม่ค่อยจะไว้วางใจเท่าไหร่แล้ว สักพักหนึ่ง ยังไม่ทันหลับต่อ ก็มีเสียงเดินกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ผมก็เลยแอบหันไปมองช้าๆสิ่งที่ผมเห็นก็คือ เป็นชายแก่เดินเข้ามา เสียงเดินดังตึงตึงตึง แล้วเข้ามานั่งคล่อมไอ้พุทธ เอามือจับหน้ามันเอาไว้ แล้วก็มีเสียงร้อง เป็นเสียงเดียวกัน กับตอนที่ได้ยินในเมนเลยครับ ผมนี่ขนลุกซู่ แบบกลัวสุดๆแทบสิ้นสติ แล้วผมก็หลับหูหลับตาวิ่งออกมา วิ่งไปหาคุณตาของผม จนในสุดท้ายผมก็ต้องเล่าเรื่องที่ไปซ่อนแอบในเมนให้ผู้ใหญ่ได้ฟัง จนโดนดุด่ากันไปยกใหญ่ วันต่อมา ผมและคุณตาก็ไปที่บ้านของไอ้พุทธกัน พอเข้าไป ก็ไปเจอไอ้พุทธมันนอนอยู่ และในมือมันกำอะไรบางอย่างเอาไว้ ผมก็กล้ากล้ากลัวกลัว พยายามจะแงะมือมันออกมา ปรากฏว่า สิ่งที่อยู่ในมือของมันก็คือ ฟันปลอมสีเงินเงินสมัยโบราณ ที่ทำมาจากตะกั่วหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกคนเมื่อเห็นก็พากันผวา ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็เลยคิดว่าจะไปตามหลวงพ่อมาจากวัด และจู่ๆไอ้พุทธที่นอนอยู่ก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องไปตามหรอก เดี๋ยวกูก็กินมันจนหมดแล้ว พอคุณลุงเห็นแบบนั้น ก็รีบจับมือผม แล้วก็พาผมออกมาจากห้องเหมือนไม่อยากให้ผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยแล้ว จากนั้นพวกเราก็ไปตามหลวงพ่อมา พอหลวงพ่อเข้าไปในห้อง หลวงพ่อก็บอกว่า เออมันสายไปเสียแล้ว มันไม่ทันแล้วละโยมเอ้ย พอทุกคนเปิดประตูเข้าไป ก็เห็นไอ้พุทธนอนเสียชีวิตในสภาพตาเหลือกค้าง เหมือนกลัวอะไรสุดชีวิต และอ้าปากค้าง คางชิดติดกับหน้าอก คล้ายลักษณะคล้ายถูกจับฉีกปาก ว่ากันว่า เป็นวิญญาณของชายแก่มาเข้าสิง แล้วก็กัดกินร่างของพุทธจนหมด เหตุการณ์ในครั้งนั้น มันทำให้ผมไม่มีวันลืม จนกระทั่งบัดนี้ ของของใครใครก็ย่อมรักเป็นของธรรมดา ไอ้พุทธเพื่อนผม มันไม่น่าจะเอาฟันปลอมของเขามาเลย แต่ทว่าเขา ก็ทำกับมันหนักหนาสาหัสไม่ใช่เล่น ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญ มาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ